เปิดพบกับแสงมิติแห่งจักรวาล ที่จะนำพาคุณไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จที่เรียบง่ายและทรงพลัง คือเรื่องใดที่คุณจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ Intent and Manifest ไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับประตูบานใหญ่ที่กำลังจะเปิดออกสู่การค้นพบความสำเร็จที่เรียบง่าย เริ่มต้นได้ในทุกๆเช้า ไพ่ใบนี้กำลังแสดงอาการของการที่คุณกำลังยื่นมือเพื่อที่จะดึงดูดพลังของจักรวาลนั้นลงมาสู่ร่างกายและจิตใจของคุณ ไพ่กำลังบอกว่าสิ่งแรกที่คุณควรทำเมื่อคุณลืมตาตื่นในทุกๆเช้า ไม่ใช่การหยิบโทรศัพท์ในครั้งแรก แต่ให้คุณจงตั้งเจตนาบอกกับตัวเองให้ชัดว่า วันนี้คุณอยากสร้างอะไร คุณอยากจะเป็นใครในภาพความฝันที่จะสะท้อนไปสู่ความสำเร็จที่มุ่งมั่นนั้น และจงส่งพลังแบบนั้นออกไปสู่โลกแห่งจิตใต้สำนึกของคุณ และดึงดูดกับพลังงานของจักรวาล แล้วจงปล่อยให้จักรวาลนำทางแสดงผลนี้ออกมา จงเชื่อมั่นและไว้วางใจว่าสิ่งที่คุณกำลังตั้งใจในการที่จะปลูกความสำเร็จในทุกๆเช้า เพียงแค่คุณตั้งเจตนาที่ดีในสภาวะอารมณ์ที่แม่หมอบอกได้เลยว่าพลังนี้มันจะดึงดูดกับสิ่งที่คุณกำลังปรารถนาที่คุณได้สั่งจิตและสั่งร่างกายของคุณ ให้ดึงดูดกับเรื่องที่คุณตั้งใจที่จะตั้งเจตนานั้น และนี่ก็คือภาพความสำเร็จของคุณที่คุณวาดไว้ทุกการกระทำทุกวัน คุณจะได้เหมือนได้รับกับการที่คุณกำลังจะนำพาตัวเองขึ้นไปยังบันไดที่จะพาให้คุณไปใกล้เข้าเป้าหมายมากขึ้นเรื่อยๆ และนี่ก็คือการ manifest ในทุกๆเช้า ขอให้ทุกท่านจงนำพาตัวเองสู่การที่ตื่นรู้เพื่อดึงดูดกับพลังงานดีๆ เพียงแค่วันละ 5-10 นาที แม่หมอบอกได้เลยว่าชีวิตของคุณจะเริ่มเปลี่ยนไปทีละเล็กทีละน้อย และร่างกายและจิตใจของคุณก็จะปรับเปลี่ยนไปแบบออโตเมติก ที่ทำให้คุณได้ปรับเปลี่ยนในมุมมองของการใช้ชีวิตในทุกๆเช้าของคุณในทุกๆวัน ชีวิตของคุณจะเหมือนกับการสร้างพลังงานใหม่ และนี่ก็คือเป็นพลังงานที่จะดึงดูดจากจักรวาลได้อย่างแท้จริง ขอให้ทุกท่านได้นำพาจิตที่ตื่นรู้ดึงดูดไปสู่ยังห้วงของจักรวาล ที่จะนำพาให้คุณได้มีแสงแห่งความสำเร็จในเร็ววันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ